เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ บรรยากาศดีทำเลดี มีบ้าน2หลังนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับบ้านพร้อมที่ดิน เนื้อที่1ไร่กับอีก62ตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงถูกต้องปลอดภัยหายห่วง บ้านน๊อคดาวน์ยกเป็น2ชั้นนะครับชั้นล่างเป็นโล่งทำได้ถุนสูง เอาโต๊ะมาตั้งนั่งเล่นผูกเปนอนสบายหรือจะเทปูนทำเป็นบ้าน2ชั้นก็เหมาะเลยครับ วิวทุ่งนาครับวิวทุ่งนาสุดชิลเลยทีเดียวมีระเบียงไว้นั่งเล่นด้วยครับรับลมชมวิว ทุ่งนาภูเขาครับกว้างสุดลูกหูลูกตาสบายตาสบายใจครับ เหมาะกับการพักผ่อนการเดินทางก็สะดวกสบายครับห่างจากกรุงเทพแค่1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองเดินทางสะดวก รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ตัวบ้านหลังเก่า1หลังครับมี2ห้องนอน1ห้องน้ำและก็หลังใหม่เป็นบ้านน๊อคดาวน์เพิ่งสร้างเสร็จยกพื้นสูงพร้อมระเบียงชมวิวห้องน้ำในตัว แค่บ้านน๊อคดาวน์เจ้าของก็สร้างไป 900,000 แล้วนะครับคุ้มแน่นอนครับ ที่ดินอีก1ไร่กว่าครับโฉนดครุฑแดงด้วย ราคาทั้งหมดเพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องใช้ในบ้านครับแอร์ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้ามีให้ ด้านหน้าทางเข้ามีเซเว่นซีเจตลาดด้วยครับทำเลดีไม่เปลี่ยวไม่ป่าไม่กันดารอยู่อาศัยได้จริงใกล้ตลาดใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก สนใจไปดูกันก่อนได้ครับมีพิกัด GPS ให้ที่ใต้คลิป ถ้าหาพิกัดไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ส่วนเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า พิกัดอยู่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัด ราชบุรีนะครับแปลงนี้ปากซอยมีเซเว่นนะครับมีตลาดนัด นี่เป็นบ้านหลังเก่าครับ พร้อมสระว่ายน้ำครับก็ไม่เชิงสระว่ายน้ำเป็นสระบ่อน้ำเลี้ยงปลาพักนี้ครับ ดึงน้ำดูดน้ำมาใส่กันได้ ตัวบ้านสภาพใหม่เลยทีเดียว เพิ่งสร้างนะครับสนใจก็สายตรงเข้าไปได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ